รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มันตายกูจับไปป้าคนแต่ไปปักใส่ต่อแล้วก็นุ่มบัด
อืม
มีคนลงเหรอปะ
มีคนเดียวว่ะ
ไม่มีวะ
งั้นพอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
มีคนเดียววะ
จะเป็นโปรไฟเยอร์กันนั่น
แต่ก็บ่มีนะบ่เดียว
มีของพอแล้วก็ ขนาดก็มีอะ หลวงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวจ่อแทงไม่ลง รีบ อย่างนั้นเขาเรียกว่าลน
เจ็บ
แยกกันยัด
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวแต่ใกล้
ตัวเดียว เว้ยหลังหลังหลังพุ่นหลังกล้อง ตายแล้วกะ
นี่บอท
โอ้โหเหมือนละ หือ ว้าวก็บอสเต็นนะบะ
บอทเวนยิงแล้วหนีกูน่ะ
อยู่ซ้ายว่ะ
นี่แหละ
เออ
ไม่ได้แดกกูหรอก
อ้าว
มีบอทอยู่นะ
ไม่สโคปสองฮัตติ้งเนี่ยวะ
กูดังกันวะ
Enemies ahead.
แตก
ดาวหนึ่ง
ใช่ ในต้น
เข้ากดดังนี่หง
Enemies ahead. Enemies ahead.
เรื่องวะ
หลังกล้องมัน
ไอ้แซดอ๋อกูหันละมันจะวิ่งมาแล้ววะ
สองนาฬิกาปาดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
ทำให้เดียวด้วย นะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ซ้ายมีว่ะ
หืม สวยนง
ไอ้ตายไอ้จามิว
นงว่าน่ะมีกระสุนก็
นี่ดีนะเนี่ยมาแบ่งกันนะลอย
ไอ้โหนงด้วยเหี้ย
พงขวาคิงมีพง
นอกหนึ่งว่ะ
อืมอยู่หน้ากูนี่อยู่หน้ากูนี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหนวะอยู่หน้ามึงนี่
มันนอนเนี่ยพง
นี่แม่ไง ตะคายนะ
กะ
อืม
เปลี่ยนมันนอกกูนะ อะไรอะไร
โอ้
กูนอกกูนอก
ซ้ายขวาเลย
ตายเลยเลยอันมันเหลืออยู่หน้าหิน หาวัดสายเออฮะนะ
มันน่ะโอ้
ยิงให้กับ
กูน่ะโอ้
ขวานี่
เดี๋ยวชุบมึงก็ได้ชุบมึงก็ได้เอานอนหัวเนี่ย
มึงยิงหรือยัง
กูยิงไปแล้ว
ทำไมกูไม่ยิงวะ
กูยิงไปแล้ว
มันเป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
ตายหมด
หนีไปได้
ไอ้ควาย
คนเจ็บนักเลยมันตายวงอ่ะมันตายวงละ
กูล็อกให้ โกนกูนี่
<laughs>
<laughs>
ตายไป